สวัสดีครับพี่น้อง หากินแบบบ้านๆ ครับผม มื้อนี้พาพี่น้องมาหาดักหนูนะครับผม ดักหนูนำไฮ่นาข้าวนี่แหละครับผม เพราะว่า <laughs> มันบ่มีฝนแล้ว ผมก็ดักหนูซะเลยนะพี่น้อง เห็นว่ามีหนู คลองหนูแล่นอยู่นี่ครับผม เฮาก็ใส่นี่แหละครับผม บ่วงลวดเฮานี่ครับผม บ่วงลวดเฮา นี่ครับผม อุปกรณ์ดักหนูเฮา แบบบ้านๆ เฮานี่แหละ เดี๋ยวใส่ไปนำหมู่นี่ครับผม นำเลาะคันนาครับผม หญ้าหลายๆ นี่ บ่มีไผมาเอาหญ้าไปให้งัวนี่ พอดีหนูมาอยู่ <laughs> ไปครับผม ไปหาใส่หนูกันครับผม ลุยกันครับ นี่ครับผม บรรยากาศ เดี๋ยวจะไปเบิ่งนำคันนี่แหละครับพี่น้อง เลาะไป เลาะไป ก่อนอื่นสิให้เบิ่งนี่เลยครับพี่น้องเอ้ย เจอแล้วครับผม นะครับผม คลองมันแล่นไป โอ้ เข้าไปนะผม นี่ครับ มันเป็นเปลี่ยนสอดออกไปนี่ ตรงนี้สิสัตว์เลย เนี่ยครับ เพิ่งเป็นแล่นไป เป็นหนูใหญ่แหละครับผม แล่นไปใส่แล้ว ปุ๊บปัดปุ๊บปัดหมุนหญ้าไป <laughs> เมื่ออยากให้เฮาใส่เบ็ด เฮาก็ต้องใส่หนูเลยครับ เรียบร้อยครับ สวยงาม ดักหนูกันครับพี่น้อง หมุนหญ้ามา สีก็ต้องเรียบร้อยนะครับ สวยงามครับ นี่พี่น้อง คลองไปนำหญ้าหนูใหญ่ล่ะครับ เพราะว่ามันก็สิบ่ได้เที่ยวดูนะครับผม สิบ่เปลี่ยนปานใด เรียบร้อยครับ พี่น้อง ถ้าออกมาเนี่ยพี่น้อง เบิ่งนะครับ เพิ่นออกมา เดี๋ยวใส่ไว้นี่หลังนึงครับ ทางงามๆแบบนี้นะพี่น้อง เอาเรียบร้อยครับ กับพี่น้องเดี๋ยวผมสิขออนุญาตพี่น้องใส่ไปเรื่อยๆนะครับอาจจะ มีหน่อยมีหลายประคองมัน <laughs> จะได้โตวะ สวัสดีครับพี่น้องสวัสดีตอนเช้านะครับผม พาพี่น้องมาเลาะเบิง บ่วงหนูนะครับที่เขาใส่ไว้นะครับผมนี่ครับผม บรรยากาศแห้งแล้งน้ำไห้น้ำนากับมิตรหญ้านะครับผมโอ้ ปีนี้แล้งคักอีหลีนะครับผม แล้ง แล้งขึ้นเรื่อยๆนะครับผมแล้งขึ้นคุปีคุปีนะครับผม พบน้ำไห้น้ำนาบ่มีน้ำเลยครับ ไปครับผมไปเลาะเบิ้งหนูกัน ยังคือเก่านะครับพี่น้อง คือบ่ตอนบ่สูงแหละบ่ตอนบ่สูนแล้ว บ่ตอนบ่ซูนเลยพี่น้องเอ้ย ห้อยเลียน นี่ บ่ซูนครับ บ่ซูน เหงาตาลนี่ก็บ่ซูนนะพี่น้อง เหงาตาลก็ไม่ซูนเลย หลังทั้งลุมเงียบ พี่น้องเบิ่ง พี่น้องเบิ่ง ถืกแล้วครับพี่น้อง หลังนี่นะครับผม รังนี้เป็นจั่งใด เงียบครับผม ครับพี่น้อง มื้อนี้ก็ใส่หนูเลาะนี่แหละครับผม เลาะคันนานะครับผม <laughs> ได้หนูมาตัวหนึ่งครับพี่น้อง ก็ตัวงามอยู่นะครับผม ขออนุญาตบ่ให้เห็นแหละพี่น้อง ก็เพราะว่ากดมันหลาย <laughs> ก็เดี๋ยวมันจะติดเหลือง นี่แหละครับผม เป็นวิธีแบบบ้านๆนะครับผม เอามาฝากพี่ฝากน้องนะครับผม กับบรรยากาศแห้งแล้งนะครับผม ก็เลยใส่หนูนำเลาะไฮ่เลาะนานี่แหละครับผม สั่งมันมาหากัดข้าว <laughs> เดี๋ยวน้ำบ่มีครับผม ก็จักสิว่าจั่งใดนะครับผม ทางอื่นเพิ่นว่าเพิ่นน้ำท่วม เพิ่นอิหยังก็ ทางอื่นก็ท่วมแบบจนทันได้บกอยู่เพิ่นว่า ทางผมก็แห้งจนทันได้มีน้ำจักเทื่ออยู่นะแม่นะ <laughs> ก็ฝากเป็นกำลังใจหากินแบบบ้านๆครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ